บันเทิงรายวันสวัสดีครับ บอย ถกลเกียรติ เปิดใจดราม่านางเอกฟ้าจรดทรายถูกถล่มยับ ทำไมต้องเป็นแก้มเท่านั้น เปิดตัวปุ๊บก็มาพร้อมกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น หลังหลายคนทราบว่าฟ้าจรดทราย The Musical สองพันยี่สิบสี่ ได้แก้มกุลกรณ์พัชร์ เมอร์นาร์ด มารับบทเป็นมิเชลประกบคู่กับพระเอกซุปตาร์ณเดชน์คูกิมิยะ ที่ได้รับบทเป็นนายพันเอกชาลีฟ อัลฟารัซ ซึ่งเรื่องนี้ล่าสุดบอย ถกลเกียรติได้ให้สัมภาษณ์ถึงดราม่าดังกล่าวว่าสิ่งที่สำคัญมากๆ คนที่จะเล่นต้องเป็นคนที่เคยเล่นละครเวทีมาแล้ว ไม่อย่างนั้นมันจะไม่เกิดทีมเวิร์ค เวลาแสดงละครเวที ทั้งรับทั้งส่ง มันคือเล่นสดทุกรอบ จึงเป็นเหตุผลว่าทั้งสี่ตัวละครหลักที่นอกเหนือจากณเดชน์แล้ว ก็ต้องเป็นคนที่เคยเล่นละครเวทีมาแล้วต้องดูตัวท็อปของทุกๆส่วน เราก็คิดอยู่ว่าจะเอาใครดี แต่ถึงอย่างไรแก้มเขาก็เป็นตัวท็อปของนางเอกของมิวสิคัลในพ.ศ.นี้ อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเสียงร้องของเขา ที่มีทั้งพลังเสียงและมีทั้งความหวาน เพราะเสียงเขามันใสกริ้งขนาดนั้น และก็มีพลังด้วยในขณะเดียวกัน ผมว่าเขาก็สวยและสง่ามาก เวลาอยู่บนเวที อันนี้ใครที่เคยเห็นแก้มเล่นละครเวที แล้วก็จะเข้าใจสิ่งนี้ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ